สวัสดีครับ สกรอำเภอคลองท่อมนะครับ
รายงานผลการดำเนินงานของสกรอำเภอคลองท่อม ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้านที่ หนึ่ง งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน กศนตำบลทุกตำบลในสกรอำเภอคลองท่อม พบกลุ่มนักศึกษาพร้อมทั้งจัดการเรียนการสอนตามที่ได้รับมอบหมายในทุกตำบล นอกจากนี้ผอสกรอำเภอคลองท่อม นายยงยุทธไกลมุย ได้ลงพื้นที่นิเทศติดตาม การจัดการเรียนการสอนของครู และยังให้กำลังใจแก่นักศึกษา ด้านที่ สอง งานการศึกษาต่อเนื่อง สกรอำเภอคลองท่อม จัดกิจกรรมศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน รูปแบบการศึกษาต่อเนื่อง และรูปแบบชั้นเรียน โดยมีหลักสูตรที่หลากหลายตามความสนใจของผู้เรียน และเพื่อให้ผู้เรียนนำความรู้ที่ได้ไปใช้ประโยชน์ เพื่อเป็นอาชีพเสริม เพิ่มรายได้ และลดรายจ่ายในครอบครัว ด้านที่ สาม งานการศึกษาตามอัธยาศัย วันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครูกศนพุดินนานำนักศึกษา หมุนเวียนหนังสือณบ้านหนังสือชุมชน บ้านทับไซ หมู่ที่ สิบ ตำบลพลุดินนา งานอื่น ๆ ตามที่ได้รับมอบหมาย ที่ สี่ กรกฎาคม ครูกศนตำบล คลองพล เข้าร่วมพิธีเปิด หน่วยแพทย์อาสา สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี พอสว ณ สำนักสงฆ์บ้านหินเพลิง ที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม นางสาวอภิชยายูซบ ครูกศนตำบลทรายขาว นายพนมพรชนะกุล ครูสรช นำนักศึกษา กศนตำบลทรายขาว เข้าร่วมโครงการเยาวชนจิตอาสา ร่วมพัฒนาตำบลทรายขาว ณ มัสยิดบ้านทุ่งคา และมัสยิดบ้านทุ่งคอ ที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม กศนตำบลเปหลา นำนักศึกษาเข้าร่วมโครงการจิตอาสา เนื่องในวันสมเด็จพระนารายณ์มหาราช โดยมีกิจกรรมการขุดลอกคูคลองระบายน้ำ บริเวณย่านชุมชนพลุเตย หมู่ที่ สี่ ตำบลเปหลา ที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม ผอสกรอำเภอคลองท่อม บุคลากร และนักศึกษาสกรอำเภอคลองท่อม เข้าร่วมโครงการเข้าวัดปฏิบัติธรรม วันธรรมสวนะ กิจกรรมครอบครัวหิ้วตะกร้าศรัทธาอิ่มบุญ อุดหนุนชุมชน ณ วัดคลองท่อม นักศึกษากศนตำบลทรายขาวเข้าร่วมโครงการการพัฒนาชีวิตผู้สูงอายุ ผู้พิการ ผู้ด้อยโอกาส เด็กและเยาวชน จัดโดยเทศบาลตำบลทรายขาว ณ กศนตำบลทรายขาว วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม ผู้อำนวยการสกรอำเภอคลองท่อม พร้อมด้วยบุคลากรสกรอำเภอคลองท่อม ร่วมพิธีถวายเครื่องราชสักการะ และวางพานพุ่ม เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ณ ห้องประชุมโรงเรียนกาญจนาภิเษก จังหวัดกระบี่